ประมาณสัก4-5
ได้เปล่าวะ
ตอนนี้ 4 โมง 33
ไหนดีวะ โอ้ยพี่ไม่ลงไปไหนหรอกพี่จะดูเก็บไว้คนเดียว
เลยนะครับ ถ้าไม่มีใครเข้านะครับ จะแพ้นะครับแพ้นะครับ
ต่อย
เข้าเลยครับเข้าเลยครับ เชิงตึงครับคุณครับเชิงตึง
ถึงเห็นลืมเอารองเท้าก่อน ยังไม่บุก เห็นแล้ว
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลย เหมือนคุณคิดว่าคู่ต่อสู้ของคุณเป็นคนที่คุณไม่ชอบที่สุด แล้วเขามาทำร้ายร่างกายคุณ
นี่อ่ะคนนี้ไปก่อน
ไม่ใช่ไม่ใช่
เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
มวยไทย
ไม่รู้ เอาลองต่อยกัน
เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวมามามาเปิดเพลงก่อน
อ๋อเฮ้ย